รับไม่ได้ทั้งโซเชียลหลังมีคนคอมเมนต์ลูกสาวฝาแฝดไม่สวย เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียว น้องพีน้องธี น้องอัยวาและน้องอัญญาก็กลายเป็นขวัญใจของเหล่าบรรดาแฟนคลับไปโดยปริยาย ล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับเดือดกันเลยทีเดียวหลังพ่อบีมเห็นคอมเมนต์ไม่น่ารักที่เข้ามาบอกว่าน้องอัญญาไม่สวย หลังจากที่พ่อบีมลงภาพอุ้มน้องอัยวา และยังบอกอีกว่าอัญญาไม่สวยพ่อเลยไม่ค่อยอุ้ม ซึ่งคลิปดังกล่าวมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก ได้โพสต์คลิปดังกล่าวเอาไว้ งานนี้บอกเลยว่าแม่ออยตอบกลับแบบนิ่มๆแต่ได้ใจทางโซเชียลกันไปเลยโดยแม่ออยบอกว่าทำไมจะไม่สวยเธอ เธอบูลลี่ลูกฉันเหรอ ย้อนแย้งนะ เราจะคิดอะไรก็ได้นะ เราจะชอบไม่ชอบก็เก็บไว้ในใจนะ แต่ไม่ต้องพิมพ์หรือพูดออกมาทุกอย่างที่คิดอะไรอย่างเนี้ย เพราะความคิดของเรา มันไม่เป็นสัจธรรม มันไม่ถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นมันจะมีคนที่เห็นต่างจากเรา มันจะไปกระทบกระเทือนอะไรแบบนี้ และพ่อบีมก็พูดเสริมอีกว่า การที่คุณจะพูดตรงๆก็ได้ แต่ต้องดูด้วยว่าที่พูดตรงๆ มันสร้างประโยชน์อะไรให้กับคนอื่น ที่คุณพูดให้เขารู้ไหม ถ้ามันไม่สร้างประโยชน์อะไรก็หุบปากไป และแม่ออยก็เสริมอีกว่าไม่ต้องพูดก็ได้ ถ้าสิ่งที่เราพูดมันดูไม่ฉลาด ก็อย่าเพิ่งพูดหลังจากนั้นก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิ แม่ออยพูดดีมากๆเลยครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเด็กน่ารักทุกคนค่ะ ขึ้นชื่อว่าเด็กไม่มีคำว่าไม่สวย มีแต่คำว่าน่ารักน่าชัง จบนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ